คือเวลาที่เราออกกำลังกายก็จะมีอัตราการเต้นหัวใจที่เพิ่มขึ้น ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น หัวใจก็จะทำงานมากขึ้น ระบบการหายใจก็จะทำงานมากขึ้น จริงๆแล้วก็จะเป็นการทำให้หัวใจเราได้ออกกำลังกาย หลักการสำคัญคือออกกำลังกายแบบ cardio หรือการออกกำลังกายหัวใจนะคะ อันที่หนึ่งคือต้องใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ อันที่สองคือต้องมีการเต้นของชีพจรและการหายใจเพิ่มขึ้นอย่างน้อยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอัตราการเต้นสูงสุด แล้วก็จะต้องมีความต่อเนื่องอย่างน้อย สิบ นาทีขึ้นไปค่ะ ถึงจะถือว่าเป็นการออกกำลังกายหัวใจค่ะ การออกกำลังกายเพื่อเป็นการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ แนะนำว่าขั้นต่ำเนี่ยควรจะออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ แต่ว่าไม่ใช่ว่า หนึ่ง สัปดาห์มี เจ็ด วันเราออกวันเดียวแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าออกทุกวันก็สักวันละ ยี่สิบ นาทีค่ะให้ออกกำลังกายที่เป็นแบบแอโรบิก ไม่ใช่การเต้นแอโรบิกนะคะ อย่าเข้าใจผิด การออกกำลังกายแบบแอโรบิกคือการออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่นกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อลำตัวของเราเนี่ยค่ะ คือถือว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ถ้าให้ดีเลยก็คือการออกกำลังกายที่เป็นแบบ cardio เช่นการเดิน การปั่นจักรยานช้าๆ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบที่เป็น low intensity ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นความรุนแรงปานกลาง เช่นการจ็อกกิ้ง หรือการวิ่งที่ด้วย pace ที่ไม่เร็วมาก การว่ายน้ำ การตีกอล์ฟ หรืออะไรเงี้ยนะคะ ส่วนถ้าเป็น high intensity ที่เป็นความแรงเยอะ ก็เช่นวิ่งเร็วด้วย pace ที่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ปั่นจักรยานด้วย pace ที่เร็วอะไรนะคะ หรือว่าการกระโดดเชือกก็ถือว่าเป็น high intensity นะคะ การออกกำลังกายโดยเฉพาะการออกกำลังกายหัวใจหรือการออกกำลังกายแบบ cardio จะสามารถป้องกันโรคหัวใจได้เกือบทุกชนิด นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถป้องกันโรคที่ทำให้เกิดโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ